สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ เราอยู่กันที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะในส่วนของช่องนี้นะครับก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ Isuzu รถบรรทุกทุกรุ่นทุกแบบตัวถังทุกสไตล์นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะออกรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ หรือว่ากำลังศึกษาหาข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะออกรถใหม่สักคันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ ลงให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ในสัปดาห์ทุกๆ สัปดาห์สัปดาห์ละประมาณ 2-3 คลิปนะครับผม วันนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนะฮะก็เป็นรถดัมครับ เป็นรถดัมนะ ตัวนี้นะครับ เป็น 6 ล้อขนาดกลางครับ FRR 210 แรงม้านะ ก็คันนี้นะครับ เป็นดัมรั้ว2เส้นนะ รั้ว2เส้นนะครับ รั้วสามารถถอดออกได้นะครับ เอาน็อตตัวนี้ออกนะครับ ที่หัวที่ท้ายนะครับ ก็จะเหลือแต่ฝาข้างทึบสูง 60 เซน นะฮะ ฝาท้ายเป็นแบบตอนเดียวนะครับ กรณีที่ไม่ยกดัมเราจะเปิดฝาท้ายไม่ได้นะก็จะใช้กรณี ยกดัมแล้วก็เทของอย่างเดียวนะครับ ถึงฝาท้ายถึงจะเปิด นะฮะ ส่วนฝาข้างสามารถเปิดเอาของ ลงด้านข้างได้นะครับ มีกรล็อกอยู่ที่หัวท้ายของ ฝาข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนหัวกันนะครับ สำหรับ รถ FRR 210 แรงม้านะครับ ก็จะมี 2 รุ่นเฟืองท้ายให้เลือกนะครับ คือเฟืองเร็วกับเฟืองช้านะครับ คันนี้นะครับ จุดสังเกตแรกไม่มีสติกเกอร์ Max Torque สันนิษฐานได้ว่าจะเป็นรถเฟืองเร็วนะครับ หลังจากนั้นถ้ารถใหม่นะครับ ก็มาดูง่ายๆครับมาดูที่โค้ดตัวนี้นะครับ FRR 90 HSXFU F ในหลักที่ 9 นะครับ หลักเกือบสุดท้ายนะครับ ก่อนตัว U จะบ่งบอกว่าเป็นรถเฟืองเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น รถคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เหมาะกับการ วิ่งในบ่อดินเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเป็นเฟืองรอบเร็วนะครับ เหมาะกับการวิ่งหลังถนนมากกว่า หรือว่าการพวกใช้งานในพวกร้านวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้ ขนหินขนทรายเหล็ก อุปกรณ์วัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ วิ่งบนทางเรียบ นะ ถนนดำ ถนนคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับ ในกรณีที่ ใช้รถในการลุยไม่ว่าจะเป็นงานบ่อดินนะครับ งานถมดินที่ต้องเข้าไปใน บ่อดินหรือว่าทางที่มัน ขรุขระ หรือเละนะครับ หรือว่าทางชันอะไรพวกนี้ฮะก็จะแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งมากกว่านะครับเป็นเฟืองช้านะครับตัวนั้นก็จะเข้าออกหน้างานได้ ง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ ก็เลือกรถนะครับเลือกให้เหมาะสมกับงานเท่านั้นเองนะครับส่วนคันนี้นะครับที่ทำไมเลือกรถดัมเป็นเฟืองเร็วก็ต้องมีเหตุผลมีวัตถุประสงค์แน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าไปวิ่งลักษณะที่ไม่ได้สมบุกสมบันวิ่งขนส่งทางค่อนข้างจะยาวนะครับแล้วก็วิ่งหลังถนน หรือวิ่งถนนเรียบเป็นหลักใช้ได้เลยนะครับเฟืองเร็วประหยัดน้ำมันดีด้วยอีกนะครับผม ดังนั้นนะครับก็อยู่ที่ลักษณะการใช้งาน เป็นหลักมากกว่านะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งกันบ้างว่าทำอะไรมาบ้างดีกว่านะฮะ ด้านหน้านะครับก็แน่นอนละ กระจังหน้าเดิมจะเป็นสีเงินด้านอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ กันชนเดิมนะครับเดินแป๊บ ใต้กันชน หนึ่งเส้น เป็นการตกแต่งเรียบง่ายนะครับสไตล์ให้โดดเด่นขึ้นด้วย ชุดแต่งโครเมียม ชายประตู นะครับแล้วก็บังโคลน ก็ย้ำหมุดนะครับ เพื่อให้ดูโดดเด่นแปลกตาขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยนะครับครอบมือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ครอบกระจกข้างโครเมียมนะครับครอบเข้าไป ไฟหัวเก๋ง4ดวงพร้อมกับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับด้านบน แล้วก็มีเสริมตัวนี้ครับเปลี่ยนตัวนี้คิ้วกระจกจากเดิมเป็นสีขาวก็เปลี่ยนเป็น สีโครเมียมแทนนะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวสังเกตว่ามีกล้อง นี่มีกล้อง แล้วก็มีการเดินสายมาด้วย นะครับมีการเดินสายมาด้วย แสดงว่าจะต้องมีการ โชว์ภาพนะฮะ จากกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ เพราะโดยปกติยังไม่เคยติดกล้องบริเวณนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับไอ้คันนี้ก็เป็นคันแรกที่เห็นนะ ครับก็ต้องมีวัตถุประสงค์อะไรนี่แหละครับ อาจจะช่วยในการ มองภาพให้ชัดขึ้นเวลาถอยไม่ต้อง เอี้ยวหน้ามามองตัวกระจกตัวนี้ ก็สามารถมองที่จอได้ชัดๆเลยก็เห็น ฝั่งซ้ายเลย จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ <laughs> ก็คาดการณ์กันไปนะครับเนี่ย บันได ที่โปหน้านะครับก็ใช้เป็นสแตนเลสนะครับก็สวยดีนะกล่องเก็บเครื่องมือสแตนเลสนะครับ กาดกันมอเตอร์ไซค์กาดข้างเป็นสแตนเลสนะครับ ก็อู่อยู่ที่นครราชสีมาหรือโคราชบ้านเรานี่เอง บังโคลนสแตนเลสนะครับ สำหรับลูกค้า อยากจะทำรถแบบไหนสไตล์ไหนนะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยรายละเอียดกับทาง เซลล์ได้นะครับ จัดให้ได้ ตามความต้องการนะครับ ก็เพียงแต่บอกความต้องการของ ลูกค้ามาได้เลยนะครับว่าอยากจะ ทำรถสไตล์ไหนตกแต่งสไตล์ไหนนะครับก็ สามารถที่จะจัดให้ ตามความต้องการไม่ขัดเลยนะครับ ท่อไอเสียก็มีการตกแต่งมา เดินปลายท่อเลสออกมาด้านข้างสักหน่อยหนึ่ง นะครับ บังหม้อลมเบรกสแตนเลสนะครับ ก็ชุดเลสก็ทำให้เด่นขึ้นครับ แต่ว่าความสวยงามหรือความละเอียด ของเนื้องาน ก็อยู่ที่แต่ละอู่ฮะความประณีต ความตั้งใจ หรือว่าฝีมือช่างอะไรต่างๆก็ไม่เท่ากันนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะระบุได้นะว่า อยากจะได้อู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลงานทำออกมาแล้วก็จะได้ถูกใจหรือเป็นไปตามใจของลูกค้านะครับ คันนี้ก็เป็นสไตล์ รถดำ ดินหินทรายนะครับหรือรถดำร้านวัสดุ นะครับ ฝาข้าง60เซนนะครับแล้วก็รั้ว2เส้นสูงอีกประมาณฟุตหนึ่งก็เรียกว่าความสูงตั้งแต่พื้นกระบะจนถึง ขอบ รั้วด้านบนก็อยู่ที่ประมาณ90เซนติเมตรนะครับเกือบ1เมตรนะครับ ก็ฝากสมาชิกนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของท่านเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะฮะก็จะลงอยู่ประมาณสัปดาห์ละ ให้ชม 2-3 คลิปนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับตั้งแต่4ล้อจัมโบ้ไปจนถึง รถ12ล้อรถหัวลากนะครับ ตัวถังทุกรูปแบบทุกสไตล์ ถ้าหาข้อมูลอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการจะสั่งซื้อรถเรามีบริการรับจองออนไลน์ แล้วก็ส่งมอบฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับวันนี้เซลนัทขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ